ครับและถ้าท่านใดกำลังมองหาลำโพงสักชุดหนึ่งนะครับเอาไว้ร้องในบ้านฟังในบ้านหรือลานหน้าบ้านที่อยู่ในใต้ร่มนะครับหรือว่าอยู่ใต้หลังคาหรืออาจจะเป็นลานโล่งๆที่พื้นที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับอยากจะให้ฟังตัวเลือกหนึ่งครับที่เสียงดีใส แล้วก็ชัดเจนมากนะครับเป็นตัวนี้ครับ JAM 10 นิ้วไฟเบอร์นะครับงานนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ สวย ทนทาน นะครับโดนน้ำโดนฝนไม่เป็นไรนะครับเพราะตัวเป็นไฟเบอร์นะครับจะอยู่ในบ้านก็สวยงามเมื่อเทียบกับตัวด้านล่าง12 นิ้วขนาดแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเล็กกว่ากันนิดเดียวครับแต่คุณภาพเสียงนั้นให้มาเกินตัวครับในราคาเพียงคู่ละ 6,900 บาทเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับว่าคู่นี้เสียงจะใสจริงหรือเปล่านะครับ แต่รับรองได้เลยว่าถ้าผมเอาอะไรมาทำมาขายมาให้ลูกค้ารับรองได้ว่าเสียงต้องถูกใจครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะจัดชุดนะครับชุดร้องเพลงหลายๆคนถามว่าจัดชุดร้องเพลงเริ่มต้นได้ที่ในราคาเท่าไหร่จริงๆเนี่ย มันก็ทำได้เหมือนคนอื่นเขาแหละหมื่นกว่าบาทก็ทำได้นะครับแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าแล้วที่ทำแล้วหมื่นกว่าบาทขึ้นไป 20,000 30,000เนี่ยลูกค้าจะ happy ตรงไหนนะครับบางครั้งพอผมเปิดราคาไปสูงลูกค้าบอกแพงก็แค่อยู่กับบ้านนะครับพอเปิดราคามาถูกบางครั้งลูกค้าบอกแล้วจะดีไหมโอ้ยปวดหัว108นะครับพันเรื่องก็แล้วแต่ตามงบเราดีกว่าต้องยอมรับให้ได้ว่าเรามีเท่านี้ก็ได้เท่านี้ถ้าเรามีมากกว่านี้ก็ดีกว่านี้นะครับเหมือนเรากินข้าวนะครับเรามีตังเยอะเราไปนั่งร้านอาหารใหญ่ๆเราก็กินของอร่อยเรามีตังน้อยเราไปกินตามสั่งก็ตามราคานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคู่นี้กันเลยครับคู่ที่ถูกและดีครับผม
ไม่มันกันว่าเซตรายเซตนาในปีนี้ข้อเดือนสามแล้วแต่งเดือนสี่เห็นว่าวันดีพอมีอยู่มัง สินสอดพี่พร้อมให้แม่เนื้อหอมรอรับอยู่บ้านใจแม่พอไปจัดการขอน้องแต่งงานให้เสร็จเสียที ดูใจมานานภูมิรักจนหวานมานานแรมปี บอกกล่าว90กับเพื่อนที่มีว่าสิ้นปีนี้จะมีงานใหญ่ พี่เป็นเจ้าบ่าวส่วนเจ้าสาวเป็นใครไม่ได้แต่แล้วความรักมากลับกลายเธอยืนซองไห้เป็นการแต่งงานเหมือนฝ่าผ้ามองรับซองด้วยมือที่สั่นอยู่ๆน้ำตาก็ไหลพลันตาลายมือสั่น หรือโช ว่าที่เจ้าบ่าวคำนำหน้าก็คือร้อยโท ปล่อยให้พี่ร้องไห้โฮ มันเจ็บจนทนไม่ได้ ก้มลงกราบแม่ ให้แม่ไปแล วัดให้จะบวชไม่สึกไปจนตายไม่อยู่ให้อายว่าที่เจ้าสาว หัวใจซ้ำโศกเลือคืบเดียวแล้วใจพี่บ่าวถ้าลมหายใจไม่ถึงต่อเช้า งานศพพี่บ่าว ถ้าน้องไม่ว่าง ก็ไม่ ต้อง มา
ครับเป็นยังไงบ้างครับฟังชุดนี้เสียงนี้นะครับ เสียงใสถูกใจไหมเอ่ยบอกได้คำเดียวว่า ถูกแบบนี้ใสแบบนี้ต้องที่1ซาวโปนครปฐมครับ แจ่มมากครับสมชื่อนะครับแจ่ม ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับ 0823292891 1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศคุณภาพครับ
เหมือนฝ่าผ้ามองรับซองด้วยมือที่สั่นอยู่ๆน้ำตาก็ไหลพลันตาลายมือสั่น หรือโช ว่าที่เจ้าบ่าวคำนำหน้าก็คือร้อยโท ปล่อยให้พี่ร้องไห้โฮ มันเจ็บจนทนไม่ได้ ก้มลงกราบแม่ ให้แม่ไปแล วัดให้จะบวชไม่สึกไปจนตายไม่อยู่ให้อายว่าที่เจ้าสาว หัวใจซ้ำโศกเลือคืบเดียวแล้วใจพี่บ่าวถ้าลมหายใจไม่ถึงต่อเช้า งานศพพี่บ่าว ถ้าน้องไม่ว่าง ก็ไม่ ต้อง มา